สวัสดีคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trealz ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าต้องเนี่ยได้ทำเป็น Vlog เนาะคลิปเนี้ยเป็นจริงๆมันเป็น Vlog แต่ว่าเนื่องด้วยต้องไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ในการที่จะแบบพูดอะไรเงี้ยนะดูที่ว่ามันปิดแมสด้วยทุกคน get ปะปิดแมสแล้วปกติอะ เข้าใจ feel ป่ะว่าต้องก็แบบไม่ค่อยกล้าพูดอยู่แล้วไปถ่ายข้างนอกอะและปิดด้วยเท่ากับว่าต้องพูดเสียงดังมากขึ้นอะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าต้องพูดอะไร get ปะต้องก็เลยเลือกที่จะอัดเป็นแค่ภาพแล้วเดี๋ยวจะมาพากย์ให้ฟังทีหลังนะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงยังไงอธิบายให้ฟังทีหลัง ซึ่งณตอนนี้ต้องอยู่ที่บ้านต้องละต้องก็จะมาพาทุกคนดูนะคะว่าที่ไปวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรบ้างเนี่ย ก็จะให้ไปดูบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยปะ
อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือการรับกุญแจนะคะ ซึ่งพอรับกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลุงยามก็ถามนะคะว่าอยากไปดูห้องไหมมีรถกอล์ฟรับส่งนะ ด้วยความเกรงใจของต้องเนี่ย ต้องก็เลยตอบทันทีเลยนะคะว่า ไปค่ะ
จับเวลาขับมาประมาณ 40 นาที เทอมหน้าไม่ต้องอยู่หอแล้วเดี๋ยวออกรถคันหนึ่ง ขับไปขับมา เดี๋ยวให้แม่มารับมาส่ง ทุกวัน
ว่าไงแม่ มารับมาส่งทุกวัน
ดีไม่ดีจะเนี่ย เทอมนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
คิดถึงลูก
<laughs>
สำหรับใครนะคะที่กลัวว่าอยู่หอในจะไม่มีเน็ตใช้บอกเลยนะคะไม่ต้องกลัว มีแน่นอน ตู้เย็นก็มี ทีวีก็มา โซฟาอันนี้ต้องมีอยู่แล้ว ที่นอนนะคะ ก็ห้องนอนเนี่ยจะมี2ห้อง ห้องหนึ่งก็จะมี2เตียง แล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน2โต๊ะ นี่ก็จะเป็นวิวนะคะ ซึ่งก็สวยงามมากๆเลยทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เป็นห้องอาบน้ำอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำที่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีพัดลมด้วย และนี่คือสิ่งที่หลายๆคนอยากเจอนะคะ ซึ่งตองก็ได้เจอแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะน้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ไปดูมาแล้วนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเนาะก็เหลือแค่ของที่เราได้ในวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องก็จะให้ดูนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าปะโอเคทุกคนชิ้นแรกที่เราได้นะคะ จะเป็นตัวนี้นี่ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวต้องโฟกัสแป๊บนึงนะ โอเคนี่นะคะ จะเขียนว่า Welcome to ธรรมศาสตร์นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่ใส่กุญแจห้องพักนะคะ อันนี้คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังจะเป็น เขาเรียกอะไร Contact อะช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็น Welcome ใช่ปะแล้วก็ตรงนี้ที่ต้องปิดไว้อยู่อะมันคือหมายเลขห้อง ซึ่งขออนุญาตปิดไว้นะคะ อันนี้คือจริงๆมันใส่กุญแจแล้วเขาก็แปะไว้สวยงามนะแต่ต้องเข้าไปดูห้องไงต้องก็เลยแกะออกมานะคะ หลังที่เราได้กุญแจแล้วนะคะ สิ่งที่ต่อมาเลยก็คือนี่ กระเป๋าผ้านะคะ นี่ บ้าน TU นะคะ บ้าน TU เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยดูดูดูอันนี้เขียนว่าบ้าน TU ใช่ปะอันนี้เป็น now นะคะ now แล้วอันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย where we live and learn to love the people ทุกคน นี่เห็นเปล่า เป็นกระเป๋าผ้าสีขาวที่แบบเก๋ไก๋มากนะคะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Property and Sport Management นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยเดี๋ยวมันมีเขียนตรงนี้อยู่ สำนักงานบริหารทรัพย์สินและกีฬานะคะ ใช่ไหม เออ ใช่ นี่ นี่ นะคะ สวยมากทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็น ซองนะคะ ซองอันนี้ก็จะเป็นโลโก้แล้วก็ชื่อนะคะ เป็นชื่อก็นั่นแหละสำนักงานบริหารทรัพย์สินและกีฬานะคะ นี่ นะคะ ข้างในเนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า นี่ค่ะ ด้านในนะคะจะเป็น Welcome to ธรรมศาสตร์ก็เป็นการ์ดเนาะ ก็เป็นการ์ดอะค่ะทุกคน การ์ด เห็นไหมเอ่ย เป็นการ์ดนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นลายเซ็นนะคะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ นี่เห็นเปล่า ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ส่วนลด 100 บาทนะคะ ของร้านเติมเต็มนะคะ นี่ เงื่อนไขก็ประมาณนี้ด้านหลังนะคะ นี่ เงื่อนไขคือต้องซื้อของ 200 บาทขึ้นไป ถึงจะได้รับ เป็นส่วนลด 100 บาท ก็คือ ซื้อ 200 ก็จ่ายแค่ 100 นั่นเอง ใช้ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นขวด มันคือขวดใช่ มันไม่ใช่น่าจะแต่มันเป็นขวดนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย มันแสงมันสะท้อนอะเห็นปะ มันคือขวดนะคะ ซึ่งเอาไปใส่อะไรก็ได้เนาะ ใส่เป็นเจล ใส่เป็นสบู่ ใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ อย่างสุดท้ายภูมิใจนำเสนอมากทุกคน ตอนแรกต้องเข้าใจว่ามันเป็นกระติกน้ำธรรมดา เห็นปะ ก็บ้าน TU 2020 นะคะ ก็คือปีนี้นั่นเอง เป็นกระติกน้ำเนาะเขาเรียกกระติกน้ำไหมอะ ถามว่ามันภูมิใจนำเสนอตรงไหนก็แค่กระติกน้ำ ไม่แก มันไม่ใช่ คือเนี่ยด้านในอ่ะเขาจะมีอันนี้ด้วย เห็นปะ อันนี้เป็น feel เหมือนแบบ ทำน้ำชาอะไรอย่างงี้มั้ง คิดว่านะ นี่มีอันนี้ด้วย เงี้ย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  <laughs> เห็นปะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ลงไงวะเนี่ย ไม่เพียงแค่นั้นไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่คือฝาที่ปิดแต่ไม่ใช่ฝาธรรมดา ตรงนี้จะเป็นต้องไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ ต้องไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรตรงเนี้ยแต่คือต้องอ่ะเผลอเอานิ้วไปโดนสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่มันมีโอ้โหเห็นปะ ต้องคาดว่านะต้องไม่รู้นะว่าใช้ยังไงแต่คาดว่า ถ้าเราอ่ะใส่น้ำลงไปใช่ปะถ้าเป็นน้ำเย็นเราอาจจะเขย่าเงี้ยเราจะรู้อุณหภูมิต้องคิดว่าน่าจะใช่นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับของที่เราได้รับเป็นของที่ระลึกของทางบ้าน TU เนาะสำหรับคนที่ อยู่หอพักนักศึกษาเป็นหอในนะคะก็จะมีของประมาณนี้เลยก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวต้องจะพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยนะถ้ามีโอกาสนะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องต้องด้วยนะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย
No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go.